อาจาร,รย์โรดนะครับเปิดเบี้ยชฉสี่อาจาร,รย์นกกระจิบตั้งรับด้วยเบี้ยตัวนี้ครับอาจาร,รย์โรดปูเบี้ยคู่อาจาร,รย์นกกระจิบนะครับพัฒนามาขึ้นมาอาจารย์โรดพัฒนามาขึ้นมาเป็นม้าขวาอาจาร,รย์นกกระจิบเปิดเบี้ยตัวนี้ครับ อาจารย์รดขึ้นเม็ดอาจารย์นกกระจิบพัฒนามาขึ้นไปเม็ดขึ้นโคนขึ้นครับอาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขึ้นม้าขึ้นมาเม็ดขึ้นครับ เบี้ยตัวนี้นะครับเปิดขึ้นอาจารย์ตกระจิบขึ้นโคนโคนขึ้นโคนขึ้นครับอาจารย์ไพโรดนะครับขยายโคนอาจารย์ตกระจิบเดินโคนขึ้นขุนขึ้นนะครับเป็นขุนวังในทั้งคู่ อาจารย์โรดนะครับแปรขบวนด้วยเบี้ยบ่อพรางอาจารย์นกกระจิบนะครับทิมสูงไล่เม็ดอาจารย์โรดทิมเบี้ยไล่มา้าอาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยกลับมาที่งอแปอาจารย์โรดนะครับเลือกใช้เม็ดกินแลกสองเบี้ยอาจารย์นกกระจิบกินขึ้นไปอาจารย์โรดนํนำม้ากินเข้ามา อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยครับอาจารย์โรดกินแรกอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยไล่มา้าอาจารย์โรดดึงม้าถอยกลับตาเดิมจะเห็นว่าท่านอาจารย์ทั้งสองแม่นรูปมากนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับยอมที่จะให้อาจารย์โรดปูเบี้ยกลางกระดานนะครับ อาจารย์นกกระจิบกินเบีย้ยตัวนี้ยอมเป็นเบีย้ยซ้อนอาจารย์นกกระจิบต้องการชวนท่านอาจารย์โรดนะครับใช้ความคิดเห็นสู้กันนะครับอาจารย์โรดเดินเบีย้ยปูเป็นเบีย้ยเรียงสามนะครับอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นเป็นม้าซ้อนกันนะครับ อาจารย์โรดนะครับต้องการชิงจังหวะเข้าทําก่อนนะครับยอมใช้เบีย้ยในกินออกนอกเพื่อดึงให้เรือนะครับได้ขึ้นไปอาจารย์ตอกกระจิบกินอาจารย์โรดนำโคนนะครับบุกเข้ามาอาจารย์ตอกกระจิบนะครับหลบเรือก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เสียจังหวะ อาจารย์โรดนำเรือ,อยอนะครับมากดต่อขุนอยู่ตากดอดขนมหวานนะครับอาจารย์นกกระจิบหลบขุนอาจารย์โรดนำคนบุกเข้ามาอาจารย์นกกระจิบหลบขุนให้ปลอดภัยครับอาจารย์โรดนำเรือที่งอนหนึ่งนะครับ มากดกินเบีย้ยอาจารย์นกกระจิบต้องตั้งรับก่อนนะครับจังหวะช่วงนี้นำเรือมาผูกครับอาจารย์โรดเดินเบีย้ยริมขึ้นมาเมื่ออาจารย์นกกระจิบตั้งรับแล้วนะครับหาทางตอบโต้อาจารย์โรดนะครับด้วยการขยายโคนออกไปริมข้างครับ จังหวะขยายโคนนะครับจังหวะนี้จับตาดูให้ดีๆนะครับผมนี่คือแนวทางการบุกโจมตีหมากไม้ประดู่นะครับจังหวะนี้อาจารย์ไพโร์นะครับเลือก จังหวะนี้นะครับอาจารย์ไพโรธนะครับนำเรือจากขอหนึ่งไปผูกเบี้ยไว้อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นครับชอบช้างหกมากเกมนี้นะครับรูปทรงนะครับหมากฝ่ายดำนะครับมีกองกำลังทางด้านปีกซ้าย ะจะบุกเข้าไปทางขวาของหมากฝ่ายแดงส่วนหมากฝ่ายแดงนะครับมีกองกําลังทางด้านปีกซ้ายจะบุกเข้ามาทางด้านปีกขวาของหมากดํานะครับถือว่าเป็นรูปที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ อาจารย์ไพโรจนะครับขยายม้าขึ้นมาอาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้าไปครับสังเกตนะครับว่าในหลายๆเกมที่เราได้รับชมเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบท่านจะเดินโคนเก่งมากๆนะครับโดยเฉพาะโคนที่ออกริมข้างนะครับอาจารย์โรจน์นะครับ ดึงม้าตัวนี้ถอยลงไปที่งสอสนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือไปกดต่อขุนจังหวะความเป็นมือนำตอนนี้อยู่ที่หมากดำแล้วนะครับอาจารย์โรดนำขุนขึ้นมาอาจารย์นกกระจิบนะครับ นำโคนเข้าไปแรกอาจารย์โรดหลบโคลนขึ้นจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มนําเม็ดนะครับโยนไปให้เบีย้ยกินเพื่อซื้อทางหมากจังหวะเม็ดแต้มนี้ถือว่าเป็นจังหวะ ทำให้สถานการณ์ของหมากดําได้เปรียบหมากไม้ประดู่นะครับจับตาดูจังหวะการเดินเม็ดแบบนี้ให้ดีๆนะครับถือว่าเป็นจุดที่ทำให้อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบในเกมนี้นะครับเพราะเป็นการทำลายเบี้ยเรียง3ของอาจารย์ไพโร์นะครับ อาจารย์ไพโรจนะครับเลือกที่จะเดินเบี้ยมาไล่มา้าตรงนี้เป็นความคิดเห็นนะครับผมไม่มีผิดถูกนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในการแข่งขันจริงๆก็มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมีความกดดันนะครับผมอาจารย์นกกระจิบนะครับเลือกนำม้าตีรุกครับ อาจารย์โรดหลบขุนอาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนขึ้นยอมเสียเบีย้ยตัวนี้นะครับก็เหมือนเป็นแต้มหลอกนะครับถ้าโคนกินนะครับม้าจะตีลุกคาดนะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าทางเม็ดนะครับไม่มีเบี้ยไล่นะครับจะเห็นว่าเป็นร่องเลยนะครับผมดังนั้นทางหมากอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบนะครับอาจารย์ไพโรธเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีนักนะครับจึงพยายามที่จะตอบโต้อาจารย์นกกระจิบนะครับด้วยการนำโคนนะครับ กินเบีย้ยเลยมาดูว่าแผนที่อาจารย์ไพรโรธวางไว้คืออะไรนะครับอาจารย์ล้องกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยรุกครับขุนหลบม้าถอยมากินสิ่งที่อาจารย์ไพรโรธมองไว้นะครับก็คือเบีย้ยตัวนี้มาคร่อม อาจารย์นกกระจิบนะครับแก้เกมด้วยการหลบม้านะครับถอยมาตานี้อาจารย์ไพโรธนะครับกินโคนหงายเกมนี้ก็ทำให้อาจารย์ไพโรธเป็นรองเม็ดหนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องหาเสมอให้ได้นะครับผมอาจารย์นกกระจิบดึงเม็ดมากินอาจารย์ไพโรจนะครับแลกมาเพื่อหาเสมอแล้วครับอาจารย์นกกระจิบกินจังหวะนี้อาจารย์ไพรโรธนำโคนนะครับขึ้นมา อาจารย์ลกกเจิมนะครับนำม้าที่งอเจ็ดขึ้นไปตีรุกครับขุนลงตานี้ครับตีรุกอีกครับขุนหลบาตานี้นะครับให้ปลอดภยัยอาจารย์ลกกระจิมนะครับนำโคนนะครับบุกเข้าไป อาจารย์ไพโรธเดินม้ามาตานี้ครับอาจารย์นกกระจิบใช้ม้าบุกขึ้นไปย่อสี่ อาจารย์ไพโรธเดินม้าจากงองูสองนะครับขึ้นมาฉสามต้องการจะแลกมา้าอาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจกินแรกทันทีมา้าลงไปกินครับ แต้มแสบของเกมนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยตัวนี้ไล่โคนครับบังคับอาจารย์ไพโรต้องนําม้านะครับมากินแรกเป็นแต้มบังคับนะครับกินรุกแล้วทำให้อาจารย์นกกระจิบนะครับได้โอกาสนําเบี้ยนะครับขึ้นไปกินผูกกันนะครับจังหวะนี้นะครับ ถ้าโคนนะครับเข้ามากินจะถูกเบี้ยงหงายแล้วโคนจะถอยกลับลำบากนะครับอาจารย์ไพโรธก,ก็เลยเลือกนำโคนนะครับบุกเข้ามาตานี้อาจารย์นกกระจิบหงายมาถึงตำแหน่งนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบเบี้ยงหงายนะครับแล้วก็เม็ดถ้าไม่ผิดพลาดอะไร สามารถที่จะเบียดหมากชนะปลายกระดานได้นะครับมาลุ้นกันต่อนะครับอาจารย์ไพโรธเดินเรือจับกินโคนโคนมาตานี้ครับอาจารย์ไพโรธนำเรือนะครับมาที่กอสอง อาจารย์นกกระจิบเดินเรือไปจับกินเบียย้ยอาจารย์โรดเดินเรือนะครับจับกินโคลบ้างจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มการสรุปหมากปลายกระดานนะครับยอมเสียโคลน,นะครับ ด้วยการใช้เบี้ยงหงายนะครับเข้ามากินไล่โคนของอาจารย์ไพโรธโดยอาจารย์นกกระจิบจะต้องมองว่าสามารถที่จะบีบกินเบี้ยตัวนี้ได้นะครับจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับเบี้ยงหงายกินตัวนี้นะครับนะครับนี่คือเป็นการสรุปหมาก นะครับต้องเห็นว่าสามารถชนะปลายกระดานได้อย่างแน่นอนนะครับจึงต้องเล่นแต้มนี้นะครับอาจารย์ไพโรตีรุกขุนขึ้นเรือกินสิ่งที่อาจารย์นกกระจิบได้มองเห็นและวางไว้นะครับก็คือเรือแต้มนี้ครับจับกินเบี้ย เบีย้ยขึ้นเบีย้ยหายกินไล,ล่โคนโคนถอยลำบากนะครับอาจารย์ไพรโรจน์นะครับจึงยอมใช้โคนนะครับกินแรกเลยเรือกินตีรุกครับ ขุนหลบขุนขึ้นเรืองอสี่จับกินเบี้ยริมอาจารย์ไพรโรธนะครับนำเรือไปผูกขุนขึ้นมางอห้าไม่กลัวว่าจะถูกแลกเรือนะครับเพราะว่าเมื่อเบียเ้ยไปหงายกลายเป็นเทียมนะครับ จะชนะด้วยเบี้ยงหงาย3ตัวขุนขึ้นมาเม็ดขึ้นเรือไปที่ยอหนึ่งนะครับอาจารย์ต้องกระจิบเดินเรือมาที่ชอช้าง4ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคการบีบหมากปลายกระดานนะครับศึกษากันไว้นะครับ ขุนมาเบียตีรุกครับขุนจอสองเรือตีรุกขุนลงไปครับเพราะถ้าขึ้นมาตานี้นะครับจะถูกขุนนะครับเบี่ยงมาตานี้แล้วเตรียมนำเม็ดรุก ต้องนำเรือมาป้องกันนะครับแล้วก็จะถูกโยนเม็ดรุกพอเรือกินนะครับเรือดำก็จะตีรุกพอขุนลงไปเรือก็จะขาดนะครับถ้าขุนลงไปตานี้ติดนะครับเรือก็จะตีรุกตานี้ก่อนดังนั้นจังหวะเมื่อกี้ขึ้นมาไม่ได้นะครับจึงลงไปที่ฉอนหนึ่งอาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เทคนิคการบีบเรือ บวกกับ2เบี้ยงหงายนะครับซึ่งอาจารย์นกกระจิบชํนานาญในรูปนี้นะครับนําเรือนะครับมาที่งอ2ขังไว้ก่อนครับอาจารย์ไพรโรธเดินเรือขึ้นมาเม็ดขึ้นครับเรือออกมาครับ หงายครับแสดงว่าอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าสามารถที่จะบีบชนะได้นะครับจึงยอมที่จะให้ถูกตีรุกนะครับเพื่อกินเบี้ยริมอาจารย์ไพรโรตีรุกครับขุนลงไปอาจารย์ไพรโรตกิน เพราะว่าถ้าไม่กินนะครับก็จะแพ้ปลายกระดานได้นะครับก็ต้องกินไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้ขุนลงไปทีนี้จะเห็นว่าขุนของอาจารย์ไพรโรจน์นะครับจะถูกรุกจนนะครับผมต้องตีรุกก่อนครับ ให้เบี้ยงหายนะครับปิดขุนต้องหลบครับแล้วจังหวะนี้นะครับเม็ดนะครับไปผูกแล้วเตรียมที่จะดึงเรือนะครับลากมาแล้วก็เม็ดตีรุกนะครับแล้วเรือซ้ำรุกจนนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์นะครับมองเห็นตำแหน่งแล้วติดแต้มนะครับติดแต้มถูกรุกจนนะครับจึงยอมแพ้ไปในจังหวะนี้นะครับผม